ครับ วันนี้จะมาอู้ต่อนะครับ ก๋านตี้จะแต่งค่าวประกวดในเดือนเมษาของทุกๆ ปี๋นะครับ ของท่านพญาพรหม ในแบบของท่านพญาพรหมโวหารเนี่ยนะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วอยู่อันสี่ข้อนะครับ วันนี้มาถึงข้อตี้ 5 นะครับ 1.5 นะครับ มา โอเคนะครับ เฮาจะต้องเขียนหื้อมันมีจั๊นเจิงของค่าวท่านพญาพรหมหน่อยนะครับ วันนี้จะถึงกำว่าอันบาทขึ้นต้นนะก็เขียนอย่างใดนะครับ บาทลงต๊ายก็เขียนอย่างใดนะครับ มันจะมีอันบาทลงต๊ายกับบาทลงขึ้นต้นนะ เฮามาดูเลยนะครับ วันนี้อันดับแรกเลยนะ 1.5.1 เนี่ย เฮามาดูไอ้บาทขึ้นต้นของท่านพญาพรหมเนี่ย ไอ้สี่บทนะ หันก่อ เปิ้นเป๋นอี้นะ หันก่อ เปิ้นอี้เนี่ย เฮามาดูนะครับ หันก่อ ฮอมถนัดนะ ฮอมถนัด ลงด้วยเสียงจัตวานะ หันก่อ อันเนี้ย ฮอมถนัด ไอ้เนี่ย วรรคนึ่งเนี่ย มันจะลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญก็แล้วแต่นะ ก็ได้ทั้งนั้น หันก่อ อันนี้โดยลงด้วยเสียงจัตวานะ ฮอมถนัดสะอาดโศกฮ้อน ลงด้วยเสียงตรีนั่น หันก่อ เสียง กรณีนี้เป๋นเสียงตรียาวนะ <laughs> ตรียาว ฮ้อนนะ หันก่อ หนักหน่วงค่อน เนี่ย อันนี้ค่อน ไอ้วรรคตี้สาม หันก่อ ลงด้วยวรรคตี้สามเนี่ย มันต้องลงด้วยเสียงอันโทพิเศษ โทเมืองนะ หันก่อ เนี่ย มันเป๋นอย่างนั้น อย่าไปใจ๊เอาภาษา เอาอันเสียงตรีต๋ายมาใส่บ่ได้นะ หันก่อ ค่อนนะ แม่ ค่อนนะ แม่ นั่นนะ ฮ้อน มันค่าว ก๋านลักษณะก๋านเขียนค่าวนะ มันจะอันโก้ง โก้ง โก้ง โก้งลงไปมานะ มันบ่ใจ้ว่าอัน บ่ใจ้ออกไปเต้าๆ กั๋นนะ แต่ถ้าท้ายวรรคมันออกเสียงบ่เหมือนกั๋นนะ ก็ไอ้ฮอมถนัดสะอาดโศกฮ้อน หนักหน่วงค่อน สะต๊อนอกอิดนั่นแหละ กรณีนี้อันท้ายวรรคตี้สี่เนี่ย เปิ้นลงด้วยเสียงจัตวานะ ก็แต่มันเป๋นจัตวาต๋าย จัตวาสั้นของท่านพญาพรหม หันก่อ ท่านจะลงสั้นยาวก็แล้วแต่ สุดแล้วแต่นะ ก็ได้นะ ก็อันจะจัตวา ขอมันเป๋นเสียงจัตวาก็แล้วกั๋นนะ จะต๋ายหรือยาวก็ได้ ก็แล้วแต่นะ จัตวาเนี่ยนะ โอเคนะ อันนี้อันเป๋นตั๋วอย่างของบทตี้นึ่งนะ บทตี้นึ่ง อันเนี้ยกำบาทขึ้นต้นน่ะ มันฮอมถนัดสะอาดโศกฮ้อน หนักหน่วงค่อน สะต๊อนอกอิด นั่นน่ะ อันนี้โอเคนะ หันก่อ เฮามาดูอันบทตี้สองนะครับ บทตี้สองของท่านพญาพรหมเนี่ย เปิ้นเขียนอี้มา เนี่ยนะ เจตนา เจตนา หันก่อ นาเนี่ยเป๋นเสียงสามัญ หันก่อ ก็เจตนากำจ๋าบ่แล้ว บ่แล้ว เสียงตรีนะแล้วนะ ก้อยฟังเต๊อะแก้ว หันก่อ เสียงโทพิเศษนะ นั่นนะ แล้วเสียงตรีนะ อันท้ายวรรคตี้สามเป๋นเสียงโทพิเศษนะไง แก้ววิทูลไอศวรนะ วิทูลไอศวร กำลงต๊ายของบาทตี้สี่มันส่วนเป๋นยาวนะครับ อันตี้นี่เป๋นจัตวายาวแล้ว หันก่อ ก็ท่านก็ไปดูนะครับ อันนี้คือตั๋วอย่างตี้ท่าน หื้อท่านไปเขียนนะครับ บ่ใจ้ว่าเขียนอันไปเลยมานะ บ่ใจ้นะครับ เอา อันนี้เนี่ย เอาดูไอ้บทตี้ 3 ของท่านพญาพรหมนะ เปิ้นเขียนอี้นะ ดวงสลิด <laughs> ดวงสลิด ดวงสลิดเป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะ สลิด ลิด นะ ดวงสลิดจักบิดเหียบฮ้อย ฮ้อย ฮ้อย ไอ้ต๊ายวรรคตี้สอง ฮ้อย เสียงตรียาวนะ แม่นน่ะ สูนดอกสร้อย ดอกสร้อย แม่นน่ะ สูนดอกสร้อย สร้อย เสียงโทพิเศษ โทเมืองนั่นน่ะ มะลิจี่ขาว <laughs> ลงวรรคตี้สี่ด้วยขาว เสียงอันยาวนะครับ นะ ท่านก็ดูนะ ไอ้ต๊ายวรรคตี้นึ่ง ท่านจะลงด้วยสามัญก็ได้ หรือจัตวาก็ได้นะ ไอ้ต๊ายวรรคตี้สอง ลงเป๋นเสียงตรียะ ตรีนะครับ ตรียาวก็ได้ ตรีสั้นก็ได้นะ แต่ตรีสั้นของท่านพญาพรหมบ่มีนะ ไอ้ตรีอันต๋ายตรีสั้น หันก่อ ก็จะมีในค่าวหงส์หินนะครับ ผมจะไปเปิดหื้อดูนะครับ หันก่อ สูนดอกสร้อยนั่นเนี่ย วรรคตี้สามเนี่ย ต๊ายวรรคตี้สามมันจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษ โทเมืองนะครับ บ่ใจ้เอาเสียงอื่นมาใส่นะครับ มะลิจี่ขาว ลงด้วยเสียงจัตวา มันจะสั้นหรือยาวก็ได้นะ อันนี้โอเคนะ เฮามาดูบทตี้สี่แล้วครับ บทตี้สี่ของท่านพญาพรหมเนี่ย หันก่อเนี่ย อันมโนเนือง เนืองด้วยเสียงอันสามัญเขา มโนเนือง ใจ๋เหลืองเหี่ยวม้วย ม้วยเสียงตรีนั่นนะ ปานดังก้วย บ่มไว้ในขุน ก้วย มาเสียงโทพิเศษ ม้วยเสียงตรีมาเนี่ยนะ ก้วยเสียงโทพิเศษ ขุม มาลงอันเสียงจัตวา หันก่อ หันก่อ อันนี้คือบาทขึ้นต้นนะ ท่าน แล้วมาเขียนนี่นะ บางครั้งนะครับ ไอ้เนี่ย ไอ้วรรคตี้สองเนี่ย มันจะต้องเป๋นเสียงตรีต๋ายนะครับ ท่านก็จะแต่ง บ่ใจ้เอาตรีต๋ายแล้วมาเอาตรีต๋ายมาใส่นี่นะ บ่ใจ้นะครับ มันบ่าเดี่ยวเนี่ย ก็มั่วกั๋นไปหมดอะ มั่วไปหมด เฮาไปดู ไอ้ถ้าเป๋นเสียงตรีต๋ายเนี่ยได้ ครับ เฮาไปดูในค่าวหงส์หินนะครับ ค่าวหงส์หินเนี่ย มันเนี่ย ค่าวหงส์หินนะครับ เปิ้นมีไว้นะเนี่ย บท 13 หันก่อ บท 13 จักต๋ามป้อปิ๊ก ไอ้ปิ๊กนี่เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายแล้วนะ ปิ๊ก หันก่อ อันนั้นเนี่ย เปิ้น อันต๊ายวรรคตี้สามเปิ้นเกี้ยว หันก่อ ลงด้วยเกี้ยว เปิ้นต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ บ่ใจ้ว่า มันบ่ใจ้บ่าเดี่ยวนะ ก็อันเนี้ย อันต้านตังหลาย อัน อันทั้งตี้เคารพ ขอน้อมนบ <laughs> อะหยังอะมั่วมาผ่ออะหยังกั๋น อะหยังก็ว่าไป โอ้ บ่าเดี่ยวนี้มันว่าไปเลย เอาเคารพแล้วก็นบ มันน่ะ มันบ่ใจ้นะครับ มันบ่เอาเสียงตรีต๋าย บ่ใจ้เอาเสียงตรีต๋ายมาใส่นี่ มันจ๊อย มันบ่ม่วนนะ เสียงตรีจ๋าย มันบ่ยาวนะครับ มันเอื้อนบ่ได้ครับ เพราะฉะนั้นอันเปิ้นใจ๊เสียงโทพิเศษนะครับ เถิงเสียงตรีต๋ายนะ มันจะเสียงระดับเดียวกับไอ้เสียงโทพิเศษนี่ มันก็โอเคนะครับ มันระดับเดียวกั๋น แต่มันเอื้อนบ่ได้ครับ มันเสียงโท อันเสียงตรีต๋ายนะ เอาก็แบบอี้มันเอื้อนได้นะครับ มันเอื้อนได้นะ อันเนี่ย บท 13 จักต๋ามป๊อกปิ๊ก ติดต่อเกี่ยวกับคืนขวัญ มันเอื้อนได้ครับ มันเอื้อนได้ครับ โอเคนะครับ ท่านก็ไปพิจารณากั๋นนะ หันก่อ ถ้ามันเป๋นอันเสียงตรีต๋ายในอันนั้น วรรคตี้ 2 เนี่ย ท่านจะต้องลงด้วยเสียงตรี ไอ้เสียงอันโทพิเศษนะครับ ในท้ายวรรคตี้ 3 เนี่ย เปิ้นก็เอาติดมา ไอ้สัมผัสกับปิ๊กอยู่ตรงนี้เนี่ย ไอ้อันมันเป๋นก๋านสัมผัสเรือนนะครับ เปิ้นสมัยนั้นเปิ้นก็ใจ๊นะ ไอ้สัมผัสเรือนน่ะ ปิ๊กกับติดน่ะ หันก่อ เป๋นก๋านสัมผัสเรือนเรือน หันก่อ สัมผัสเทียมเทียม หันก่อนะ มันเปิ้นก็สัมผัสอันเพี้ยนเพี้ยน ไอ้หยังก็ว่าไปนะ เนี่ย หันก่อ เปิ้นก็มีก๋านสัมผัสเรือนเรือนกั๋นได้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ ท่านต้องแต่งเนี่ย ยก ถ้ามันเป๋นอันตรีสั้นตรีต๋ายในต๊ายวรรคตี้ 2 นะครับ บท 13 จักต๋ามป๊อกปิ๊ก นั่นๆๆ โอเคนะ อันท้ายวรรคตี้ 3 ท่านจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ บ่ใจ้ว่าเอาไอ้ปิ๊กแล้วก็มาไอ้นิก ไอ้นิกปิ๊ก แล้วกิ๊ด อะหยังว่าไปเลย มันก็บ่ได้นะครับ บ่ใจ้นะ บ่ใจ้ลาย มันค่าวโบราณนะครับ ค่าวโบราณก็คือเอาจากค่าวหงส์หินและค่าวพญาพรหมเต้านั้นนะ ไอ้เนี่ย ตี้มันขึ้นเนี่ย ท่านจะมาเอาแต่งอันฉันทลักษณ์ใหม่มาบ่ได้นะครับ บ่ได้ มาเอาเนี่ย เอาไปดู แถมตั๋วอย่างแล้วครับ ของค่าวหงส์หิน ไอ้มันเนี่ย ปริปุณณาเนี่ย เปิ้นก็มีสี่ตั๋วนะ ปริปุณณาเนี่ย เปิ้นบ่ใจ้ว่าเอาสามตั๋วก็ได้นะ ปริปุณณา มักกาสำเร็จ เล็ด เล็ด มันเนี่ย เล็ด เล็ดมันก็เสียงสั้นนะครับ ตรีต๋ายเสียงสั้นเล็ดนะ เปิ้นก็เอาเสร็จมาไว้ตังหน้านี่ เสร็จมันน่ะ เล็ดกับเสร็จเนี่ยนะ มาสัมผัสกับตรงนั้นเลย จุนา นามันลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองนะ ไอ้วรรคตี้ 3 เนี่ย ฮอดเติงเถิงถา หันก่อนะ ก็หื้อมันเป๋นแบบอี้นะ ก็ถ้ามันเป๋นตรีต๋ายก็ใจ๊อันแบบอย่างของค่าวหงส์หินนะครับ มาเปิ้นลงด้วยวรรคตี้ 3 เนี่ย เปิ้นลงด้วยอันเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ ท่านก็ไปพิจารณากั๋นนะ ก็ เออ อันถ้าจะแต่งค่าวมาประกวดนะ มา โอเคแล้วก็ เฮาก็มีข้อยกเว้นแถมตั๋วนะ เนี่ย มันอย่างปริปุณณาเนี่ย ไอ้บาทขึ้นต้นน่ะ เปิ้นมีสี่กำเลยมั้ยเนี่ย ปริปุณณาเนี่ย ค่าวหงส์หิน หันก่อ อันนี้เนี่ย มาดูเนี่ย จักสำแดงกุณขกูลหน่อเนื้อ จาติเจื๊อเจ้าโพธิสัตตา หันก่อเนี่ย จักสำแดงกุณสี่ตั๋วนะ หันก่อ วรรคตี้ 1 เนี่ย อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้นะครับ บ่ใจ้ว่าอันสามกำนะแม่นะ ต้านก็ไปพิจารณากั๋นนะ บ่ใจ้ว่าอันมากำหนดใหม่เนาะว่า เออ ไอ้วรรคตี้ 1 เนี่ยมันจะต้องเป๋นสามกำนี่เหรอ มันบ่ใจ้นะครับแม่ สี่กำมันก็มีค่าวหงส์หิน ค่าวหงส์หินเนี่ยมันเป๋นอาจ๋ารย์ของต้านพญาพรหมนะครับ ต้านก็ไปพิจารณากั๋นนะครับ บ่ใจ้ว่าอันค่าวโบราณเปิ้นก็มีนะ สี่กำนะ บ่ใจ้ว่ามากำหนดหื้อมันเป๋นสามนะ บ่ใจ้นะ ไปบิดเบี้ยวค่าวอันสมัยโบราณเปิ้นหมดแล้วก็บ่ <laughs> มันบ่ใจ้นะ บ่ใจ้ลายนะ อันบาทขึ้นต้นจบไปแล้วนะครับ ทีนี้เฮามาเถิงบาทลงต๊ายนะครับ บทลงต๊ายเปิ้นมีสองบทนะครับ เปิ้นจะมีสองบาทนะครับ หันก่อ แล้วก็มาบาทลงต๊ายนะครับ หันก่อ เฮามาดูกั๋นนะ อันนี้ของค่าวพญาพรหมนะครับ ไอ้บทตี้ 1 หันก่อ เหตุกำสีเน ปี้ได้ค้างเคิง จึงแป๋งแต่งสร้างศาลเติง <laughs> เติงนะ หันก่อ เติงเลยนะ อันลงด้วยเติงนะ อันนี้ก็คืออันบาทตี้ 1 ของค่าว อันบททั่วๆ ไปนะครับ มันก็เป๋นอย่างนั้น หันก่อ ทีนี้มันจะลงนะครับ เปิ้นจะจบเลยนะครับ เปิ้นก็เอาอันบาทจบเนี่ยมาใส่นะ ตะเลเลิง หันก่อ ตะเลเลิงเนี่ย เลิงกับเติงเนี่ยมันสัมผัสกั๋นนะ เปิ้นเอามาสัมผัสกั๋นตังหน้าเพ่นะ ตังหน้าเพ่ บ่ใจ้อันวรรคตี้ 2 นะ หันก่อ ตะเลเลิงจักไขหื้อกว้าง ไอ้วรรคตี้ 2 นี่เปิ้นลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ แม่นๆ ไอ้เลิงเนี่ยมันบ่จ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัสกับไอ้วรรคตี้ 2 นี่ก็ได้นะครับ หันก่อ หรือสัมผัสได้ก็ดีนะครับ มันบ่ต้องสัมผัสกั๋นได้นะ ตะเลเลิงจักไขหื้อกว้าง ลงด้วยเสียงโทพิเศษละ จักข้างต๊าง ไอ้ต๊างมันเสียงตรีมันนั่นน่ะ เอากว้างกับต๊างนี่มาสัมผัสกั๋นนะ ไอ้ต๊างเนี่ย เมื่อปายลูนเนี่ยมัน อันเนี้ยจะต้องมีเสียงตรี อันวรรคตี้ 3 เนี่ยจะต้องเล็งเสียงตรีตั๋วตี้ 2 หรือตั๋วตี้ 3 ก่อนเลย สุดแล้วแต่นะครับ ต้านก็ไปเขียนเอานะ ไอ้มันต้องมีเสียงตรีนะ สัมผัสกับตั๋วกว้างนี่นะ หันก่อ สัมผัสกับต๊ายวรรคตี้ 2 นี่นะครับ หันก่อ จักข้างต๊างเมื่อปายลูน และจะต้องลงด้วยคำว่าก่อนแลนายเฮยนะครับ ก่อนแลนายเฮย อันนี้คือจบแล้วนะครับ อันนี้คือจบนะครับ อันนี้คือบทตี้ 1 นะครับ บทตี้ 1 ของต้านพญาพรหม เฮาไปดูบทตี้ 2 นะครับ บทตี้ 2 นะครับ บทตี้ 2 ของต้านพญาพรหมเขียนแล้วก็ บทตี้ 2 กันปี้บ่หันแม่สร้อยคำปั๊บ ก็กลับปอกเข้าอาราม อาราม เนื่องแนวความ หันก่อเนี่ย ไอ้ราม หันก่อ รามมาสัมผัสกับไอ้วรรคตี้ 1 เนี่ยนะครับ ต๊ายวรรคตี้ 1 เนื่องแนวความ ยังหลายบาทห้อง เนี่ยนะ ความก็ว่าบ่ต้องไอ้สัมผัสไอ้ตรงนี้แล้วก็ไอ้นั่นนะ หรือสัมผัสก็ได้นั่นก็หลายก็ความเนี่ยมันก็สัมผัสเรือนนะ หันก่อ ความบาทห้อง ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะ ไอ้ห้อง หันก่อ นั่นๆๆ ต๊ายวรรคตี้สองเนี่ย จักเล่าน้อง เนี่ย มาสัมผัสกับไอ้น้องเนี่ย แม่นน่ะ น้องเสียงตรีนะ ต้องลงเสียงตรีนะ ก็วรรคตี้สามนี่จะต้องมีเสียงตรีนะ จะเป๋นตั๋วตี้สองหรือตั๋วตี้สามก็สุดแล้วแต่นะ แล้วแต่ท่านนะครับนะ จักเล่าน้องบอกต๋ามลาย จักเล่าน้องบอกต๋ามลาย แล้วก็ต้องลงด้วยว่าก่อนแลนายเหย โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นบทตี้สองนะ ของท่านพญาพรหมเป๋นตั๋วอย่างนะครับ หันก่อ ถ้าจะไปแต่งอย่างไรก็ไปกึ๊ดเอานะครับ หันก่อ เฮามาดูบทตี้สามนะครับ บทตี้สามเปิ้นเขียนอี้นะ หันก่อ สัปปะวัตถา เก็บมากี้ไก๊ ไขเล่าหื้อนายฟัง ลองฟังนะครับ เนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือเป๋นบาทนึ่งอะ บาทนึ่งทั่วไปนั่นแหละ บาทนึ่งทั่วไปนั่นแหละ ใครมาเปิ้นก็เขียนอย่างนี้ บาทตี้นึ่งอะ แต่อันนี้มันจะเป๋นบาทลงท้ายแล้ว เปิ้นก็ บทนี้ยัง <laughs> ยังนี่แม่ สามกำแล้วก็มีอันยังอยู่เนี่ย หันก่อ ยัง ยังกับฟังเนี่ยมาสัมผัสกั๋นตรงนี้เนี่ย บทนี้ยัง บ่สูญเสี้ยงห้อง ไอ้เนี่ย ยังก็บ่ต้องมีสัมผัสตรงไอ้วรรคตี้สองนี่ก็ได้เนี่ย หรือท่าน <laughs> แต่งหื้อมันสัมผัสได้ก็ดีนะ ก็ดี บ่สูญเสี้ยงห้อง ห้องนะครับ หันก่อ ห้องเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ โทพิเศษโทเมืองนะ ห้อง จักเล่าน้อง ไอ้นั่นน้อง หันก่อ มาสัมผัสกับน้อง เสียงตรีอยู่นี่ ตั๋วตี้สาม หันก่อ จะเอาตั๋วตี้สามหรือตั๋วตี้สองก็สุดแล้วแต่ท่านไปแต่งแล้วก็ หันก่อ จักเล่าน้องตอบบทลุน เนี่ย อันนี้สามวรรคแล้วนะ ไอ้วรรคตี้สี่นะมันก่อนแลนายเหย ลงด้วยก่อนแลนายเหยนะ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ มันจะต้องเป๋นอย่างอี้นะ บาทลงท้ายนะครับ หันก่อ บาทลงท้ายนะ เอาดูบทตี้สี่นะครับ บทตี้สี่เปิ้นเขียนอี้นะครับ ของท่านพญาพรหมนะ กันใผพระสงฆ์เก็บมาอ่านใจ๊ เตี้ยงสนั่นใต้ดินเฟือน <laughs> มโนเนืองนี่มันเนี่ย โอเคนะ หันก่อ เฟือนกับเนืองเนี่ย เป๋นก๋านสัมผัสเรือนๆ นะครับ สัมผัสเทียมแล้วก็อ่าน ก็มีแถมหลายตี้นะ สัมผัสเรือน สัมผัสเทียมนะ ท่านก็จะไปถือนะว่าอัน <laughs> ค่าวพญาพรหมก็มีนะ ก็ไอ้สัมผัสเรือน สัมผัสเทียมก็ยังมีแถมหลายตี้อยู่นะ แล้วก็จะอู้กั๋นทีหลังนะ โอเคนะครับ ไอ้เนืองหันก่อ เฟือนหันก่อเนี่ย มโนเนือง สุดเสี้ยง อันนี้พอดี ไอ้เนืองกับเสี้ยงนี่เป๋นก๋านสัมผัสเรือนสัมผัสเทียมนะ เนืองกับเสี้ยง หันก่อ สุดเสี้ยงเสียนี่ นี่ลงเสียงโทพิเศษ แล้วก็ต๊ายวรรคตี้สอง นี่ เต้านี้ พอนี้เอานี้ อันนี้มาสัมผัสกับนี่นี่นะ เอานี้มาเป๋นตั๋วตี้สองนะครับ เต้านี้สู่ดาฟัง แล้วก็ลงด้วยก่อนแลนายเหย โอเคนะครับ ท่านก็คงเข้าใจ๋แล้วนะครับ บาทขึ้นต้นแล้วก็บาทลงท้ายนะครับ ท่านก็ไปต๋ามตั๋วอย่างของท่านพญาพรหมและค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ ท่านก็ไปศึกษานะครับ ในก๋านเขียนแค่อันบาทขึ้นต้นแล้วก็บาทลงท้ายเนี่ย ท่านก็ไปพิจารณากั๋นนะครับ เขียนมาหื้อถูกนะครับ อันวันพูกก็จะอู้ไอ้ข้อต่อๆ ไปนะครับ วันนี้ก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ